สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันด้านหน้านั้นนี้เลยนะคะ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด S นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Civic ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆแนะนำคันนี้เลยนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาหานัทได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้ากไก่จอจาน แปดสามเก้าหก กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของสีรถจะเป็นสีเทาดำนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆใสๆสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมดีไซน์มาสวยงามนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตห้ารูนะยางรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นยางรถปี อ่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ อาจจะเป็นยางปีเก่าหน่อย แต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ ยางยังไม่มีแตกรายงานนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆเลย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูก็เช่นกันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Honda มีติดอยู่นะคะ คันนี้นะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยๆได้ไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมบอดี้เดิมนะคะ รับประกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังให้สองจุดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้รองรับ อี แปดห้า ด้วยนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้นะราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดี สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ โทรมาหานัทได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ดีไซน์มาหรูหราทันสมัยสวยงามเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเขาจะออกสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีแผงอ่าเป็นเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะจะมีในส่วนของปุ่ม Econ นะคะ เป็นปุ่มประโยชน์ประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ อาจจะมีรอยรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานบ้างนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดมากนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์นะคะ สวยงามเลยเป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะเขาจะเป็นแบบบานเลื่อนนะ สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลเขาดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเขายังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ สวยๆเลยไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะคะ ก็รถอายุ สิบ ปีได้แล้วนะคะ แต่ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังตรงกลางสามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะ ดึงขอบยางประตูให้ดูนะคะนี้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะนี่เลยเขามีในส่วนของถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีถาดท้ายมาให้ด้วยนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ ด้านล่างนะคะเขามีอะไรมาให้เราบ้างมาดูกัน นี่เลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมอะไหล่อยู่ครบนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถ Civic ไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้ราคาไม่แรงผ่อนสบายนะคะ โทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ สำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ จะได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมเลย หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตในส่วนของคานหน้ามีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังมีอยู่รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้นะคะ อะไรยังอยู่ครบเลยนะคะฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน สวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด S นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะตกผ่อนเดือนละ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ